ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด ในเมื่อจะผ่าตัดย่อมปิดบังเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่รวมถึงพี่ชายไม่ได้ทันทีที่หยวนชิงหลิงกลับถึงบ้านไปคุยเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังหลังจากที่ทุกคนร้อนอกร้อนใจไปยกหนึ่งก็ค่อยๆสงบสติอารมณ์ลงมาได้ พี่ชายพูดว่าหลายปีมานี้คุณย่าได้ออกกำลังกายกับพวกเขาตลอดพื้นฐานร่างกายต้องแข็งแรงดีมากแน่ เราต้องเชื่อมั่นในตัวท่านว่าท่านจะต้องทนจนผ่านมันไปได้ ความหวาดหวั่นสับสนมาเยือนเพียงชั่วครู่ก็ค่อยๆหายไปในฐานะหมอย่อมรู้ว่าเมื่อเผชิญกับโรคภัยความตื่นตระหนกไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นแต่การรักษาอย่างสม่ำเสมอแรงสนับสนุนและความไว้วางใจจากคอนอในครอบครัวรวมถึงความแน่วแน่และความเชื่อมั่นในตัวเองของผู้ป่วยต่างหากถึงจะเป็นวิธีการเอาชนะโรคภัยที่ดีที่สุด ทุกคนออกเดินทางไปโรงพยาบาลทีหลังจากบรรดาคุณหมอแห่งบ้านตระกูลหยวนเข้าใจเกี่ยวกับอาการของโรคแล้วพวกเขาก็พร้อมจะสนับสนุนแผนการรักษาดังกล่าวอย่างเต็มที่ เพราะทุกคนเชื่อมั่นว่าคุณย่าจะต้องทนจนผ่านมันไปได้ อู่สร้างห่วงไม่ได้กลับไปพักที่บ้านแต่อยู่เฝ้าไข้ที่โรงพยาบาลเมื่ออยู่ต่อหน้าคุณย่าหยวน เขายินดีที่จะเป็นน้องชาย เขาเรียนรู้คำศัพท์จากอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือมาได้คำหนึ่งคือคำว่าชายแบ๊วแบ๊วเขาเป็นชายแบ๊วแบ๊วของพี่จูตี้ย่อมต้องดูแลคลอเคลียอยู่ข้างกายนางไม่ห่างแล้วพานางกลับไปด้วยกัน จวนอ๋องสู้จะขาดใครไปไม่ได้แม้แต่คนเดียว ย่าหยวนขอร้องเขาแค่เรื่องเดียวคืออย่าเรียกตัวเองว่ากูส่วนเรื่องอื่นคุณย่าล้วนตามใจเขา อู่สร้างห่วงเรียกตัวเองว่าเจิ้นมาหลายปีแล้วกว่าจะเปลี่ยนมาเป็นคำว่ากูได้ก็ลำบากลำบนแทบแย่มาตอนนี้ต้องเรียกแทนตัวเองว่าฉันอีกแล้วอะไรที่ติดเป็นนิสัยนี่มันแย่เสียจริงช่างเปลี่ยนยากแท้ แต่พี่จูตี้ต้องต่อสู้กับอาการเจ็บป่วยร้ายแรงกันที่เขาสามารถเปลี่ยนคำเรียกแทนตัวเองได้ก็นับว่าเป็นการร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเดินหน้าร่วมถอยหลังไปด้วยกันอย่างหนึ่ง ก่อนการผ่าตัดย่าหยวนไม่อนุญาตให้พวกหยวนชิงหลิงมาเฝ้าไข้บอกให้แต่ละคนกลับไปพักผ่อนให้ดี อู่สร้างห่วงไม่ยอมไปเรียกว่าจะตีให้ตายก็ไม่ยอมไปในฐานะที่เคยเป็นถึงฮ่องเต้ของประเทศหนึ่งความดื้อรั้นของเขาย่อมไม่อาจมีใครมาสั่นคลอนได้ย่าหยวนก็จนปัญญาจะไล่เขากลับไป จึงทำได้แค่ต้องปล่อยให้เขาอยู่ที่โรงพยาบาลต่อ ช่วงงดน้ำและอาหารก่อนการผ่าตัดอู่สร้างห่วงรู้สึกว่าพี่จูตี้น่าสงสารมากต่อให้หิวแค่ไหนก็กินอะไรไม่ได้จึงแอบไปซื้อของกินมาให้เธอโดยพยายามหลบเลี่ยงไม่ให้พวกคนที่ใส่ชุดขาวเห็น แต่บรรดาขนมปังที่เขาซื้อมาให้พี่จูตี้กลับไม่ยอมกินได้แต่มองเขาพร้อมด้วยรอยยิ้ม เขาพลันรู้สึกว่าถ้าพี่จูตี้มีท่าทางที่เคร่งเครียดจริงจังกว่านี้คงจะดีเสียกว่า นางยิ้มแบบนี้ทำเอาเขารู้สึกกลัวจนขนพองสยองเกล้าไปหมด แต่วันนี้พี่จูตี้อ่อนโยนมากนางเอาขนมปังไปวางไว้อย่างเรียบร้อยแล้วพูดด้วยท่าทางจริงใจว่าขอบคุณนะ ขอบคุณอะไรกันเจ้าก็ไม่เห็นจะกินเสียหน่อยอู่ซ่างหวงไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง อันที่จริงเขาคิดว่านางก็รู้สึกกังวลใจอยู่บ้างเช่นกันแต่เขาก็พูดปลอบใจใครไม่เป็นทั้งไม่สามารถพูดในทำนองว่าด้วยบารมีของฮ่องเต้จะช่วยปกป้องคุ้มครองเจ้าอะไรแบบนั้นได้ด้วยที่นี่คนเขาไม่พูดแบบนั้นกัน อู่ซ่างหวงเหลือบมองคุณย่าแวบหนึ่งเจ้าออกไปได้หรือ อู่ซ่างหวงยื่นมือออกไปช่วยพยุงให้เธอยืนขึ้นทั้งสองคนค่อยๆเดินออกไปข้างนอกอย่างช้า ฮ่าฮ่า จูตี้เจ้ากลัวหรือไม่ อู่ซ่างหวงเอ่ยถาม กลัวสิคุณย่าหยวนยิ้มน้อยๆสายลมพัดผ่านเส้นผมสีดอกเลาของเธอทำไมจะไม่กลัวล่ะกลัวว่าขึ้นเตียงผ่าตัดครั้งนี้จะลงมาไม่ได้อีกแล้ว เพราะถึงอย่างไรฉันก็อายุมากแล้ว ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกอู่ซ่างหวงรีบพูดค้านเจ้าหยวนไม่มีทางยอมให้เจ้าเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นแน่ อีกอย่าง เจ้าเชื่อใจเจ้าคนที่ชื่อเสี่ยวฟางนั่นจริงๆหรือทักษะทางการแพทย์ของเจ้าหยวนน่าจะดีกว่าเขาอีกนะ ในความคิดของอู่ซ่างหวงทักษะทางการแพทย์ของเจ้าหยวนนั้นเป็นหนึ่งในใต้หล้าไม่อาจหาใครมาเทียบเทียมได้ทำไมถึงไม่ให้เจ้าหยวนเป็นคนรักษานะ เจ้าไม่เข้าใจ การผ่าตัดนั้นจะมีความพิเศษแบบเฉพาะด้านมาก เสี่ยวฟางเป็นหมอระดับแถวหน้าของโรคตับเขาจะต้องช่วยฉันได้แน่คุณย่าหยวนตบๆที่มือของเขาเบาๆแล้วยิ้มปลอบใจเมื่อครู่นี้ฉันแค่พูดเล่นหรอกฉันไม่รู้สึกกลัวเลยสักนิดมันก็แค่การผ่าตัดเล็กๆแค่นั้นเองนอนหลับสักงีบตื่นขึ้นมาก็ไม่เป็นไรแล้วล่ะ เจ้าจะกลัวก็ได้นะต่อหน้าข้า ต่อหน้าฉันเจ้าไม่จำเป็นต้องซ่อนความกลัวไว้ในใจหรอก คุณย่าหยวนถอนหายใจเบาๆปูหกความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหน สุดท้ายก็หนีความตายไม่พ้นถึงจะกลัวไปก็ไม่มีประโยชน์ฉันไม่กลัวหรอก แค่รู้สึกอาลัยอาวรณ์ก็เท่านั้นวันเวลาที่ได้ใช้ในเป่ยถังเป็นช่วงเวลาที่ฉันมีความสุขมาก ได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าและความหมายของชีวิตในวัยชราของตัวเอง ความรู้สึกว่าเป็นที่ต้องการมันดีมากจริงๆนะ เธอเอียงหน้าไปมองอู่ซ่างหวงยิ้มอย่างฝืดฝืนสีหน้าจริงจังขึ้นมาถ้าฉันกลับไปไม่ได้จริงๆพวกเจ้าก็น่าจะดีใจกันมากกว่านะ จากนี้จะได้ไม่มีใครไล่ฉีดยาพวกเจ้าอีก พวกเจ้าอยากกินเนื้ออย่างก็กินเนื้ออย่างอยากดื่มเหล้าก็ดื่มเหล้าพวกยาสูบบุหรี่ขี้โยทั้งหลายก็เอาออกมาได้ไม่มีใครว่าแล้ว อู่ซ่างหวงก็มีสีหน้าจริงจังขึ้นมาเช่นกันขอแค่เจ้าหายดีขึ้นมาได้ จากนี้เจ้าจะสั่งให้ข้าทำอะไรข้าก็จะทำอันนั้นถ้าเจ้าสั่งไม่ให้ข้าทำอะไรข้าก็จะไม่ทำอันนั้นเด็ดขาดนี่เป็นคำสัญญากษัตริย์ตรัสแล้วไม่คืนคำในดวงตาคุณย่าหยวนมีน้ำตาเอ่อคลอแต่ใบหน้ากลับผุดรอยยิ้มเข้มแข็งก็เพราะเป็นคนแบบนี้ เพราะเป็นกลุ่มคนที่เป็นแบบนี้นี่แหละถึงได้ทำให้เธอรู้สึกอะไรจนตัดใจจากไปไม่ได้จริง ฮ่าฮ่า ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่ พันเก้าร้อยแปด อู่ซ่างหวงบอกกับนางว่านับตั้งแต่ตอนที่นางจากมาแม่นมสี่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันมู่รุกงกกงก็เกิดเรื่องร้ายจวนอ๋องสู้ทั้งจวนต่างก็อยู่กันอย่างไม่เป็นสุขดังนั้นจวนอ๋องสู้จึงไม่อาจไม่มีนาง เขาใช้วิธีของเขาบอกกับพี่จูตี้ว่าแท้จริงแล้วนางมีความสำคัญขนาดไหนกับจวนอ๋องสู้และสำคัญขนาดไหนต่อเป่ยถัง เจ้าหยวนเคยบอกไว้ว่าผู้ป่วยจำเป็นต้องมีกำลังใจในการมีชีวิตต่อที่เข้มแข็งจากนั้นถึงจะยอมให้ความร่วมมือในการรักษาอย่างเต็มที่แบบนี้ถึงจะทำให้ดีขึ้นได้ ย่าหยวนค่อยๆเอนหลังไปพิงพนักเก้าอี้ฟังเสียงพูดคุยเจ้ยแจ้วที่หาได้ยากยิ่งของอู่ซ่างหวงมองดูเงาของต้นไม้ใบหญ้าในสวนความทรงจำตอนที่อยู่ในเป่ยถังไหลบ่าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เธอยังมีชีวิตอยู่ต่อได้ยังต้องอดทนต่ออีกนิดต้องไม่ยอมแพ้ง่ายๆ พวกเรากลับกันเถอะพักผ่อนให้เร็วหน่อย เจ้าก็ไม่ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ฉันจะเรียกหลานชายมารับเจ้ากลับไป ข้าไม่กลับไปหรอก ข้ามาอยู่กับเจ้าที่นี่เพื่อเป็นตัวแทนของพวกเขาทุกคน คำว่าพวกเขาที่อู่ซ่างหวงพูด คือพวกเขาทุกคนในจวนอ๋องสู้ทุกคนที่เคยถูกนางฉีดยาพร่ำเพรื่อ ทุกคนที่ต่อหน้าล้วนทำเป็นเป็นนางแต่ลับหลังกลับแอบด่านางว่าเป็นเหมือนหัวหน้าแม่มดจอมโหด เตียงคนเฝ้าไข้มันเล็กขนาดนั้นแท้ๆเจ้าหลับสบายหรือเจ้าเคยต้องเจอเรื่องทุกข์ยากลำบากขนาดนี้ด้วยหรือไร ย่าหยวนรู้สึกเป็นห่วงเขามาก เตียงเฝ้าไข้เล็กอย่างไรก็ยังเป็นเตียงนะ แต่ก่อนตอนที่ข้าอยู่ในสนามรบเจอซากศพคนตายกองเป็นภูเขา ก็ยังต้องเคยนอนให้หลับมาแล้ว อู่ซ่างหวงช่วยพยุงย่าหยวนขึ้นมาพลางพูดอย่างเคร่งขรึมว่า ไปเถอะ พวกเรากลับกันดีกว่าพักผ่อนให้เร็วขึ้นสักหน่อยสะสมพลังกายใจให้เข้มแข็งไม่ว่าจะทำเรื่องอะไร การพักผ่อนนับเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเสมอ ย่าหยวนยิ้มพลางส่ายหน้าตาแก่หัวด้วยคนนี้กล่อมยังไงก็ไม่ได้ผลยังดื้อหัวชนฝาไม่เปลี่ยน การผ่าตัดจะเริ่มในเวลา แปดโมงตรงพอหกโมงกว่าๆสมาชิกตระกูลหยวนก็มากันแล้ว ศาสตราจารย์ฟางยังพาบุคคลที่เป็นดั่งเสาค้ำทะเลสุดเทพมาด้วยอีกคนนั่นก็คือหมอหยางรู้ไห่ศาสตราจารย์ฟางยิ้มพลางพูดว่าวันนี้ หมอหยางจะมาเป็นหมอผู้ช่วยในการผ่าตัดของผมทุกคนวางใจได้เลยครับ สมาชิกตระกูลหยวนดีใจหาใดเปรียบรีบพูดขอบคุณกันเป็นพันวัน อู่ซ่างหวงแตะที่ข้อศอกของหยวนชิงหลิงเบาๆเจ้าเป็นหมอผู้ช่วยไม่ได้หรือเจ้าก็เข้าไปช่วยได้นี่ หยวนชิงหลิงอธิบายด้วยเสียงเบาๆว่าข้าไม่ใช่หมอของโรงพยาบาลนี้ทำการรักษาที่นี่ไม่ได้รวมถึงเข้าไปมีส่วนร่วมในการผ่าตัดไม่ได้ด้วยเจ้ากะ ข้าอนุญาตเองอู่ซ่างจ้องเทิงเธอเหม็งเขิมอย่าลืมนะว่าเจ้าเป็นคนของเป่ยถังคำพูดของข้าเจ้าต้องเชื่อฟัง สรุปง่ายๆคือถ้าเธอไม่เข้าไปเขาก็ไม่มีทางวางใจได้ หยวนชิงหลิงถึงกับหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกดึงตัวเขาไปอีกด้านทั้งพูดปลอบทั้งรับประกันว่ามีศาสตราจารย์ฟางกับหมอหยางอยู่คุณย่าจะต้องออกมาได้อย่างปลอดภัยแน่เจ้ากะถ้าข้าเข้าไปอาจกลายเป็นไม่ดีขึ้นมาก็ได้ท่านลองคิดดูนะข้าเป็นหลานสาวของนางข้าต้องรู้สึกเคร่งเครียดและประหม่ามากแน่ๆยิ่งคิดกังวลมากก็ยิ่งสับสนได้ง่ายนะเจ้าคะ อู่ซ่างหวงรู้สึกว่าสิ่งที่นางพูดมาก็มีเหตุผลอยู่แต่ก็ไม่สมเหตุสมผลนักเพราะนางเคยรักษาทุกคนมาหมดแล้วทั้งยังเคยรักษาเขามาแล้วด้วย หรือจะบอกว่าตอนที่นางทำการรักษาพวกเขา นางไม่ได้คิดกังวลมากจนเกิดความสับสน แต่ตอนนี้พี่จูตี้กำลังจะเริ่มผ่าตัดแล้วเขาจะยังไม่คิดบัญชีกับนางก่อนเป็นการชั่วคราวรอให้กลับไปถึงเป่ยถังก่อนเถอะเจ้าได้เจอดีแน่เขาจะไปเรียกทุกคนในจวนอ๋องสู้มาสอบสวนนางทีละคนๆจนครบเลยทีเดียว ติดอยู่แค่ว่าพอการผ่าตัดผ่านไปได้แค่ครึ่งชั่วโมงสมองของเขาก็เริ่มคิดอะไรวุ่นวายสับสนขึ้นมาอีกแล้วที่พวกเขาไม่ร้อนใจอาจเป็นเพราะพวกเขาไร้หัวใจถึงได้ไม่รู้สึกห่วงใยพี่จูตี้ แต่แล้วความคิดอันแสนเหลวไหลไร้สาระเหล่านี้ก็พลันสลายหายไปไม่มีเหลือหลังจากที่ไฟในห้องผ่าตัดดับลง ผลเป็นไปตามคาดปากกว้างๆของศาสตราจารย์ฟางเอ่ยพูดคำที่เขาชอบฟังมากที่สุดออกมาว่าการผ่าตัดประสบความสำเร็จดีมากทุกคนสบายใจได้ครับ ในเวลานี้เองอู่ซ่างหวงจึงเห็นว่าในดวงตาของสมาชิกตระกูลหยวนมีน้ำตาคลอเบ้าอารมณ์ของพวกเขาดูเหมือนจะหลุดการควบคุมต่างโผล่เข้ากอดกันแน่นแล้วร้องไห้ออกมา สิ่งนี้เองทำให้เขาก็รู้ว่าตอนแรกพวกเขาต่างก็ฝืนเก็บกดความวิตกกังวลเอาไว้ชั่วขณะนั้นอู่ซ่างหวงพลันรู้สึกว่าการฝึกฝนของตนเองยังใช้ไม่ได้ ถึงขั้นที่เอาไปเทียบกับพวกเขาไม่ได้แม้แต่น้อยว่ากันตามจริงเขาควรจะต้องเป็นผู้นำในการควบคุมสถานการณ์โดยรวมทำให้ขวัญกำลังใจของทุกคนในกองทัพมั่นคงเสถียรถึงจะถูกต้อง โชคดีที่ยังไม่สายเกินไปเขาก้าวขึ้นไปข้างหน้าแล้วพูดอย่างเข้มงวดว่าคนไม่เป็นไรแล้วจะร้องไห้กันทำไมไม่ต้องร้องแล้ว เมื่อเจอคำพูดของคนสำคัญที่เป็นแกนกลางของกลุ่มเข้าไปอารมณ์ของทุกคนก็เริ่มกลับสู่การควบคุมขึ้นมาได้บ้างแต่ตอนนี้พวกเขายังเข้าไปไม่ได้ทุกคนต่างก็รอคอยอย่างอดทนรอให้คุณย่าหยวนออกมา คุณย่าหยวนไม่ได้ถูกส่งกลับไปที่ห้องผู้ป่วยทั่วไปแต่ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เพื่อสังเกตอาการเพราะถึงยังไงเธอก็อายุมากแล้วจึงกลัวว่าอาจเกิดการติดเชื้อหลังผ่าตัดหรืออาจจะมีผลข้างเคียงที่ตามมาภายหลังก็เป็นได้ ที่จริงก็พอจะเข้าไปเยี่ยมได้แต่ต้องเข้าไปทีละคนอู่ซ่างหวงเข้าไปเป็นคนสุดท้ายเขาเป็นคนเอ่ยปากยืนกรานเองเลยว่าเขาจะขอเข้าไปเป็นคนสุดท้าย นางยังไม่ฟื้นดูแล้วมีสภาพที่อ่อนแอมากต้องใส่ท่อออกซิเจนทั้งยังมีท่ออีกหลายท่อที่เชื่อมต่อกับเจ้าเครื่องที่มันส่งเสียงดังปิ๊บปิ๊บนั่นพี่จูตี้ที่มีสภาพเช่นนี้ อู่ซ่างหวงไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อคิดถึงท่าทางอันแข็งแกร่งแสนจะเผด็จการของนางเมื่อสมัยก่อนกลับได้มาเห็นท่าทางที่อ่อนแอของนางในตอนนี้อู่ซ่างหวงก็พลันรู้สึกทุกข์ทรมานใจอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ